หลังจากใส่ ท่อนหน้าเกลียวไปนะครับ ดูนะครับ ช่วง กลาง ปลาย คือดีมากครับมันมีกำลังมันเหมือนกับว่า มัน กำลังไม่ตกมันกดต่อแล้วมันไปเลย นะ เหมือนกดต่อแล้วไปเลย ถือว่า ดีครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ กลางปลายชัดเจนคือกำลังไม่ตกกดต่อไปเลย